สวัสดีค่ะ ดิฉันพรกนกสดากรนะคะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อการศึกษา เรื่องจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดเครือวัลย์วรวิหารนะคะ วัดเครือวัลย์เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ว่าไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนนะคะว่าสร้างขึ้นในปีไหน แต่ว่าต่อมาในสมัยของรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 3 ก็ได้รับการปฏิสังขรณ์จากเจ้าพระยาอภัยภูธรและธิดาชื่อเจ้าจอมเครือวัลย์นะคะ ซึ่งตอนนั้นเจ้าจอมเครือวัลย์เนี่ยเป็นพระสนมในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ แล้วก็ ขอเรียกสั้นๆว่า รัชกาลที่ 3 แล้วกันนะคะ รัชกาลที่ 3 เนี่ยทรง ได้ปฏิสังขรณ์วัดนี้ มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยความที่รัชกาลที่ 3 ทรง มีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก แล้วก็มีความนิยมชมชอบสดับรับฟังเรื่องเกี่ยวกับนิทานชาดก ดังนั้นเนี่ยจึงมีพระราชประสงค์ให้มีการเขียนภาพนิบาตชาดกจำนวน 500 กว่าภาพนะคะที่พระอุโบสถวัดเครือวัลย์ค่ะ ซึ่งพระอุโบสถแห่งนี้นะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติโดยกรมศิลปากร เหตุผลที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานของชาติเนี่ยเพราะว่าที่นี่ มีจิตรกรรมฝาผนังที่มีความพิเศษโดดเด่นแตกต่างไปจากวัดในสมัยนั้นนะคะ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือว่ามีการบรรจุภาพทั้งหมด 510 ภาพที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเดียวที่ปรากฏ ไม่เคยมีที่ไหนปรากฏมาก่อนนะคะ จะเห็นได้จากหลักฐานบทกลอนเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าที่เขียนโดยนายมีมหาดเล็กนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ารัชกาลที่ 3 เนี่ยทรงมีพระราชประสงค์ให้สรรหาช่างมาเขียนภาพนิบาตชาดกที่นี่โดยให้สินจ้างแก่ช่างเนี่ยช่องละ 1 บาท ซึ่งตอนนั้นก็มีช่างอาสารับทำเป็นจำนวนมาก แล้วก็เกิดการประชันฝีมือกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของช่างในสมัยนั้นนะคะ ช่างได้เนื่องจากว่าต้องการที่จะบรรจุภาพทั้งหมด 500 กว่ารูปนะคะที่นี่ ดังนั้นเนี่ยช่างก็เลยใช้วิธีการแบ่งพื้นที่บนฝาผนังนะคะ เป็นแถวทั้ง 4 ด้าน โดยจะแบ่งไว้ทั้งหมด 11 แถวนะคะ ซึ่งแถวที่เห็นได้ชัดเจนก็คือแถวที่ 7 เรื่อยลงมาจนถึงแถวที่ 11 นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของจริงที่ไปถ่ายมานะคะจะ ถ้าเราไปยืนดูเนี่ยเราจะเห็นว่า ประมาณแถวที่ 8 เลื่อนลงมาจนถึงแถวที่ 11 เนี่ยจะเป็นแถวที่เห็นได้รายละเอียดได้ชัดแต่ว่าถ้าเกิดเลยขึ้นไปจากเนี้ยจนถึง เพดานด้านบนนะคะก็คือจะมองไม่เห็นรายละเอียดแล้วแต่จะเห็นเป็น สีแทนนะคะ ซึ่งผนังช่างได้แบ่งผนังทางด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะคะเป็นผนังละ87 ช่องส่วนผนังทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกนะคะแบ่งเป็นฝั่งละ168 ช่องรวมทั้งหมดเป็น510 ช่องค่ะ ซึ่งช่องแต่ละช่องที่ช่างใช้เขียนนะคะเส้นตารางเนี่ยภายในเนี่ยจะเป็นลายพุตานก้านตอดอกใบเทศนะคะแล้วก็มีขนาดประมาณโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 85 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ด้านล่างของภาพเนี่ยก็จะมีคำจารึกใต้ภาพปรากฏไว้ก็คือจะมีบอกว่าเป็นชาดกเรื่องใดแล้วก็จะมีคำอธิบายโดยย่อใต้ภาพเอาไว้สั้นๆนะคะ ซึ่งในหนึ่งช่องเนี่ยช่างจะเลือกใช้เล่าเรื่องหนึ่งเรื่องต่อหนึ่งช่องนะคะในแต่ละช่องจะมีตัวละคร 2-3 ตัวละครหลักเท่านั้นเพราะว่าช่องเนี่ย พื้นที่เนี่ยมีจำกัดภายในช่องนะคะ ซึ่งในแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ซึ่งเราจะรู้จัก ในนามของทศบารมีนะคะหรือว่าบารมี10ประการซึ่ง บารมี10ประการเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นได้อีก3ระดับชั้นก็คือบารมีชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงสุดนะคะรวมเป็นทั้งหมดเนี่ย30บารมี จากการที่นำชื่อชาดกใต้ภาพทั้งหมด510ภาพนะคะไปเทียบเคียงกับการลำดับตอนนิบาตชาดกในพระไตรปิฎกซึ่งมีทั้งหมด547ตอนเนี่ยเราจะพบว่าภาพแรกนะคะจะอยู่มุมบนซ้ายมือด้านบนสูงสุด ทางฝั่งผนังด้านทิศตะวันออกนะคะแล้วก็วนขวาเรื่อยมาจบที่ภาพที่510ตรงผนังทางด้านทิศเหนือริมประตูนะคะ แต่ยังไงก็ตามแถวที่7ถึง11เนี่ยจะปรากฏ ชาดกสำคัญที่เรารู้จักกันใน ทศชาติชาดกหรือ10เรื่องสุดท้ายนะคะที่เป็นการบำเพ็ญ คุณงามความดีของพระโพธิสัตว์อันเป็นขั้นสูงสุดนะคะจะเห็นได้ว่าปรากฏอยู่ในผนังทางด้านทิศตะวันออกตะวันตกและทิศเหนือแต่จะไม่ปรากฏทางด้านทิศใต้เนื่องจากว่าผนังทางด้านทิศใต้เป็นผนังที่อยู่ด้านหลังพระประธานแล้วก็คนที่จะเข้าไปดูเนี่ยยากลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศใต้เนี่ยช่างจะแก้ปัญหาโดยการว่า ตอนสำคัญเนี่ยจะไว้ในระดับสูงนะคะจะไม่เอาชิดนิบาตชาดกสำคัญเนี่ยมาไว้ด้านล่าง แล้วก็จะเห็นว่าผนังทางด้านทิศเหนือปรากฏ ทศชาติชาดกนะคะอยู่ถึง5ตอนเลยเพราะว่าเป็นผนังที่ คนทั่วไปสามารถมองเห็นได้แล้วก็มีการเขียนที่พิถีพิถันมากกว่าชาดกที่อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งการศึกษาในครั้งนี้นะคะก็คือต้องการที่จะ จำแนกเนื้อหาจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดเครือวัลย์ตามทศบารมีในนิบาตชาดกประกอบกับการศึกษาการเรียงลำดับภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดเครือวัลย์วรวิหารนะคะคือมันมีความสำคัญอย่างไรการเรียงลำดับภาพเดี๋ยวจะกล่าวถึงต่อไปนะคะ นิบาตชาดกตามพระไตรปิฎกเนี่ยมีทั้งหมด547ตอนนะคะแต่ปรากฏที่วัดเครือวัลย์510ช่องใช่ไหมคะจากการที่นำชื่อชาดกเนี่ยค่ะไปเรียงลำดับ เราพบว่ามีการเขียนนิบาตชาดกซ้ำกันถึง12ตอนนะคะทำให้ที่นี่ จริงๆแล้วมีภาพนิบาตชาดกที่ปรากฏจริงๆแล้วมีทั้งสิ้น498ตอน ทำให้ที่นี่ไม่มีตอนในนิบาตชาดกถึง49ตอนนะคะ แต่ถึงแม้ว่า จะมีตอนไม่ครบตามจำนวนในพระไตรปิฎกแต่จากการจำแนกภาพตามหมวดหมู่ทศบารมีแล้วเนี่ยเราพบว่า มีนิบาตชาดกที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ปัญญาบารมีมากที่สุดแล้วก็อยู่ในระดับชั้นบารมีหรือบารมีชั้นต้นมากที่สุด ซึ่งเนื่องจากว่า นิบาตชาดกเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในหมวดปัญญาบารมีอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในบารมีชั้นต้นอยู่แล้วนะคะ ถึงจะมีไม่ครบแต่ว่าพอเรานำมาจัดหมวดหมู่ตามทศบารมีแล้วเนี่ย ก็ถือได้ว่ามีความครบถ้วนตามหมวดหมู่ของทศบารมีแล้วก็ทุกระดับชั้นของทศบารมีค่ะ ทีนี้เนี่ยการลำดับภาพมีความสำคัญอย่างไรช่างเราหลังจากที่ได้สังเกตนะคะจะพบว่าแถวที่1ถึงแถวที่6เนี่ยช่างจะเรียงลำดับ นะคะตอนตามในพระไตรปิฎกแต่พอเริ่มเป็นแถวที่7ถึงแถวที่11เนี่ยในวงเล็บสีขาวเนี่ยนะคะ ก็คือ ช่างเริ่มมีการสลับตอนแล้วไม่ได้เรียงลำดับตามในพระไตรปิฎกแล้วนะคะ เราก็เลยมา ศึกษาตรงนี้คู่กันเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าเพราะอะไรช่างจึงสลับตอนกันในแถวด้านล่างค่ะ อันนี้ หลังจากที่ ได้ศึกษาแล้วนะคะพบว่าช่างสลับตอนกันเพื่อที่ว่านำนิบาตชาดกที่อยู่ในหมวดหมู่ทศบารมีเดียวกันแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่คล้ายกันอย่างเช่น เรื่องนี้พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระมหากษัตริย์กับอีกตอนนึงก็เป็นเสวยพระชาติเป็นพระมหากษัตริย์เหมือนกันก็นำมาไว้คู่กันถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียงลำดับตามตอน ในนิบาตชาดกนะคะ อันนี้ที่เป็นสีสีเดียวกันก็คือไม่ได้เรียงลำดับตอนกันแต่ว่าอยู่เรียงชิดติดกันเพราะว่ามีเนื้อหาคล้ายกันแล้วก็อยู่ใน ทศบารมีเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า นิบาตชาดกส่วนใหญ่ที่เป็นตอนสำคัญก็จะปรากฏอยู่ในแถวที่ 8 ถึง 11 เพราะว่าเป็นแถวที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ อยู่ในผนังทิศตะวันออกทิศตะวันตกและทิศเหนือ ส่วนผนังทิศใต้ก็จะปรากฏอยู่ด้านบน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าช่างเนี่ยเขาคำนึงถึงการมองในระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้จากการศึกษาครั้งนี้ก็ยังได้จัดวางตำแหน่งภาพนิบาตชาดกลงในแผนภูมิภาพได้อย่างถูกต้องตามตำแหน่งตามที่ปรากฏในพระอุโบสถวัดเครือวัลย์นะคะ คือขอย้อนก่อนกลับไปก่อนนะคะว่า ในการศึกษาครั้งนี้เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปถ่ายรูปทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นเพราะมันสูงมากแล้วมันก็จะต้องใช้กล้องที่มีความละเอียดนะคะ เราก็เลยใช้วิธีศึกษาจากตำรา ซึ่งก็มีหนังสือเล่มหนึ่งของกรมศิลปากรได้รวบรวมภาพของจิตรกรรมแห่งนี้ไว้รวมไว้ทั้งหมด 500 กว่ารูปนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราไปศึกษาเรากลับพบว่า มีเนื้อหาครบ 547 ชาดกจริง แต่ชื่อชาดกกลับไม่ตรงกับภาพ บางภาพแทนที่จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังกลับกลายเป็นภาพปูนปั้นบ้าง ภาพโบราณสถาน ภาพศาสนสถานในวัดบ้าง ซึ่ง มันมีความผิดพลาดของข้อมูลดังนั้น เราก็เลยใช้วิธีนำภาพเนี่ยค่ะมาจัดวางในแผนภูมิภาพของเราจำลองมันขึ้นมา แล้วเราก็ไปดูของจริง ดูตำแหน่งของมันว่าภาพนี้อยู่ตรงไหน จนได้เป็นแผนภูมิภาพที่ถูกต้องค่ะ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือว่ามีการเรียงลำดับภาพตามองค์ประกอบของภาพด้วย เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นนิบาตชาดกต่างตอนกันก็จริง แต่ช่างได้แก้ปัญหาโดยการใช้ เส้นของสถาปัตย์สีของบรรยากาศนะคะ ใช้ทำให้มันดูมีความต่อเนื่องกัน เนื่องจากว่าภาพที่นี่มีจำนวนเยอะมากนะคะ การทำแบบนี้มันคือการวิธีไปแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้ภาพทั้ง 510 ภาพนั้น ดูมีความต่อเนื่องกันกลมกลืนกันจนเกิดเป็นสุนทรียภาพทางการมองเห็นนะคะ อันนี้นะคะ ดูมีความต่อเนื่องกัน แต่จริงๆแล้วเป็นชาดกคนละตอนกันหมดเลย นอกจากนี้ยังพบว่ายังมีภาพอีกจำนวนหนึ่งนอกเหนือจาก 510 ภาพด้านบนนะคะ พบว่ามีภาพปรากฏอยู่บริเวณรักแร้ประตูและหน้าต่างอีกจำนวน 28 ภาพ แต่ไม่มีคำจารึกใต้ภาพว่าเป็นนิบาตชาดกตอนไหน เนี่ยค่ะ ซึ่ง ไอ้28 ภาพนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอยู่ใน 49 ตอนที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ด้านบน ซึ่ง อาจจะต้องมีการศึกษาต่อไปเพื่อที่ว่ายืนยันข้อสันนิษฐานนี้ให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าหากข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริงๆเนี่ยก็อาจจะ สามารถสนับสนุนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่างมีการวางแผนแล้วก็มีกระบวนแบบในการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าต้องการที่จะนำเสนอภาพนิบาตชาดกให้ครบทั้งหมด เนื่องจากว่าในงานวิจัยของ อาจารย์ของพระมหา อัมพลนะคะได้กล่าวไว้ว่าเหตุผลที่เขียนไว้ไม่ครบทั้ง 547 เรื่องเนี่ยเป็นเพราะว่า พื้นที่มีจำกัดหรือเกิดจากความพลั้งเผลอของช่าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะขนาดของช่องเนี่ยมีขนาดมากถึงเกือบ1 เมตร ก็คือ 85 เซน ถ้าสมมติว่า พื้นที่มีจำกัดจริงๆก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ จริงๆช่างน่าจะมีการวางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการศึกษาในครั้งนี้จะทำให้เราเข้าใจแนวคิดและกระบวนแบบของช่างให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะคะ ที่อาจจะต้องมีการศึกษาต่ออย่างปรากฏที่นี่ก็มีปรากฏสถาปัตยกรรมแบบจีนด้วยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ การเรียงลำดับภาพเนี่ยไปพบว่ามีวัดอีกแห่งหนึ่งก็คือวัดประเสริฐสุทธาวาสอยู่ที่ราชบูรณะนะคะ มีลักษณะที่คล้ายๆกับของวัดเครือวันอย่างหนึ่งก็คือว่ามีความต่อเนื่องทางองค์ประกอบของภาพเหมือนกัน แต่ที่นี่เล่าเกี่ยวกับสามก๊กนะคะ เราก็เลยลองเอามาเทียบกันดู แต่ว่ายังไม่ได้มีการศึกษาลึกซึ้งนะคะ ว่ามีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร แต่วัดประเสริฐสุทธาวาสก็เป็นวัดในสมัยรัชกาลที่ 3 เหมือนกัน ซึ่ง ถ้าหากมีโอกาสก็อยากจะศึกษาประเด็นนี้ต่อไปนะคะ เผื่อที่ว่าอาจจะมีข้อ หลักฐานบางอย่างที่สามารถนำมาศึกษาต่อในเรื่องของการเรียงลำดับภาพของที่วัดเครือวันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ